ฮาแน่งงละสิว่าอยู่กับใคร น้องคนนี้นะคะ อุ๊ย ลืมไปเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องอนันต์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำน้องใหม่นะคะ ในเกม Roblox นะคะ ซึ่งก็น้องชื่อว่า น้องน้ำฝนนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำ vlog นะคะ1วันของน้องนะ แต่ว่ายังไม่จบเลยนะคะ เพราะว่าไม่ถึงตั้งถึง EP 3นั่นเอง ซึ่งถึง EP 3เลยนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปเริ่มดูกันเลย เฮ้ย ดู iPad ดีกว่า เอ๊ะ ชิปปี้ชิปปี้ชาป้าชาป้าอะไรเนี่ย เพราะจัง เฮ้ย เฮ้ย ว้าวไหมเฮ้ย ใครส่งอะไรมาเนี่ย รับเชิญเข้าโรงเรียนใหม่เหรอ โรงเรียนใหม่อะเหรอ เฮ้ย โรงเรียนใหม่ โอเค เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปดู ค่อยไปดู เฮ้ยเฮ้ยอาบน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอาบน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ย ยังใส่ชุดเนตรนารีอยู่เลยกางเกงก็ยังเกงช้างอยู่ เฮ้ย ไปก่อนดีกว่า นี่เป็นห้องแต่งชุดนะโอ๊ย อะไรนะเพิ่งมาอยู่บ้านพักใหม่ งงชะมัดเลย อาบน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ย อาบน้ำเสร็จแล้ว ล้างมือหน่อยดีกว่า เฮ้ย โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแช่อ่าง ไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า น้องหนิบเดินไปไหนอีกแล้วนี่ โอ้ย ห้องเปลี่ยนชุดอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เฮ้ย เปลี่ยนชุดอะไรก่อนดีกว่า เฮ้ย เราก็เนาะ เดี๋ยวเราอะเปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุด เฮ้ย เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บุย เฮ้ย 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 ถักผมทำอะไรเสร็จหมดแล้ว รีบไปโรงเรียนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย10 โมงแล้วนี่ ไม่ต้องอะไรแล้วนะ มาก่อน เฮ้ย แล้วเราจะไปโรงเรียนถูกไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วเราจะโรงเรียนถูกไหมเนี่ยคะ เฮ้ย Sorry เฮ้ยเราจะหาโรงเรียนเจอไหมเนี่ย ดูไม่ครบเลย อ้าวแล้วเพื่อนเรามาอยู่อะไรตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวไปโรงเรียนก่อนดีกว่า ไม่ใช่มัดเลย โรงเรียนอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ เห็นได้ยิน เห็นอะไรแวบๆเห็นว่า อยู่หลัง โรงดับเพลิงที่ทำงานดับเพลิงอะไรเนี่ยอะไรของเราเนี่ย เฮ้ยก็อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวลองไปตามคุณครูสิ คุณครูเอมมี่เนี่ย เขาบอกว่าอยู่ข้างหลังน่ะเหรอ ข้างหลัง โอ้ยข้างหลังหรือข้างหน้าคะครูมันอยู่ข้างหน้าชัดๆเฮ้ยเดินไปดีกว่า เครื่องกายเราแต่ง เอ้ยครูโถ ขอโทษค่ะครูมันสายแล้วจริงๆค่ะ ขอโทษนะคะเดี๋ยวรีบไปที่เร็วที่สุดเลยค่ะ เฮ้ย ครูก็บ่นเอ้าไหนครูไหนบอกครูมารอแล้วไง คงครูไปทำอะไรอย่างอื่นเฮ้ยขอเล่นกระดานหน่อยดีกว่า ขอเล่นกระดานสักนิดนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีปากกาเมจิกเหรอโรงเรียนเก่าเรามีแต่ ปากกาอะไรนะมีแต่ชอล์กอะกระดานดำเฮ้ยกระดานดำทำไมสีเขียวล่ะคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่เขียนชื่อตัวเองดีกว่าน้ำฝน เฮ้ย เสร็จแล้ว ไปดีกว่า ไปดูโรงเรียนสิ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ห้องอะไรอันนี้ไงคุณครูเรา สวัสดีค่ะคุณครู คุณครูเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก ไปดูล็อกเกอร์บ้างสิอ้าวครูหายอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ครูคงจะกลับบ้านแล้วมั้ง อ๋อวันนี้เขาว่าครูบอกว่า จะไปทำบัตรประชาชนใหม่ครบ5 ปีแล้ววะซ่าน ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ครูไปทำก็เรื่องของครู นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเราไปกันนะ อันนี้เป็นที่เตรียมตัวนักแสดงนะ อันนี้เป็นเวทีนักแสดงก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ยห้องประชุม เฮ้ย ไปดูกันดีกว่า ดูชั้นบนบ้างสิว่ามีอะไร น่าสนใจไหม เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย โยนก่อนโอ้ย ยังจะกลับมาอีก โอ้ยก็โยนแล้วไง เอายังจะกลับมาอีก โยนไปแล้วไง เฮ้ย อะไรเนี่ยทุกคน บ้าเหรอ เฮ้ย เก็บก่อนโอ้ย ไป อันนี้ล็อกเกอร์ใครเนี่ยโอ้ย นี่สีชมพูอันนั้นก็สีฟ้า ขึ้นไปดูข้างบนสิอันนี้เป็นห้องดนตรี ที่เรียนดนตรีอุ้ย นี่เพื่อนเนี่ยทำอะไรฮะ ตัวเล็กอย่างกับมด ให้เปิดสีนี้ก่อน เย็น นั่งฟังเพลงก็เพราะเหมือนกันเนี่ย นี่วาดรูปเหรอ เขียนชื่อเราดีกว่าอันนา เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย จะบ้าตาย อันนี้ห้องอะไรห้องน้ำเหรอโอ้ย ห้องน้ำอะไรเนี่ยโอ้ออกไปดีกว่าห้องน้ำผู้ชายไม่เข้าหรอก ห้องน้ำผู้หญิง อันนี้เป็นที่ส่องไฟในห้องประชุมอันนั้นอะ ใครจำได้บ้าง ก็ส่องแสงสีก็สวยนะ เราว่าไป เรา ก็ว่ามันสวยนะ ว่าไหม ไปดูดีกว่าค่ะทุกคน เฮ้ยอันนี้ก็เป็นอันนี้อีกแล้วโอ้ย ไปดีกว่ากี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย บ่าย 3 จะ 4 โมงละครูเลิก 4 โมง นั่งเล่นสักหน่อย ไม่เอาดีกว่า กลับบ้านดีกว่า เอ้ยนี่มันบัตรนักเรียนเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้บัตรสมัครสภานักเรียน เฮ้ยต่างหาก อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็น โอ้ครูดีเด่น เดี๋ยวไปกลับบ้านดีกว่าโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะทุกคน ใครอยากดูเรื่องราวเกี่ยวกับน้อง ใครจำได้ใช่ค่ะน้องนั่นเองน้องชื่ออะไรนะ ใครจำชื่อน้องได้เม้นมาเดี๋ยวเฉลยนะคะ เฉลยท้ายคลิป เอ้ย ตอนนี้นะคะเราก็จะ กลับบ้านอุ้ยเนี่ย4 โมงแล้วค่ะ อย่า ใครอยากรู้เรื่องราวต่อไปเกี่ยวกับน้องนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บายบาย